รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันเสาร์เช้าๆแบบนี้มาพบกับทิปในรายการชลรัศมีกับ VIP ทิปปี้ฮีลใจ ช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมออกเดินทางไปเติมพลังบวกทั้งกายและใจ ค้นหาวิธีฮีลใจในรูปแบบที่เหมาะสมกับตัวเองกันค่ะ เพราะการฮีลใจไม่ได้มีแบบเดียว เลือกแบบที่ใช่ มีความสุขได้ง่ายๆ มีความทุกข์ให้น้อยลงค่ะ ชลรัศมีกับ VIP ทิปปี้ฮีลใจ
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในรายการชลรัศมีกับ VIP ทิปปี้ฮีลใจค่ะ หลายเทปแล้วนะคะที่พาคุณผู้ชมค่ะออกเดินทางมาค้นหาวิธีการฮีลใจในรูปแบบที่ใช่ที่คุณผู้ชมชอบนะคะ ก็มีคุณผู้ชมที่ถามเหมือนกันว่า แล้วเวลาทิปจะฮีลใจทิปเลือกใช้วิธีไหนค่ะ วันนี้ทิปก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่ Phillip Wain นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทิปมักจะมาค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมมากมายที่ช่วยฮีลกายทิปให้แข็งแรง แล้วก็ยังมีการฮีลใจที่ทำให้รู้สึกสวยด้วยนะคะ 1 วันของทิปที่ Phillip Wain มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาฮีลใจไปด้วยกันเลยค่ะ
และที่นี่ก็คือ Phillip Wain คลับสุขภาพหนึ่งเดียวในเอเชียแปซิฟิก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ย่านราชประสงค์ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คฮีลใจ ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมดูแลสุขภาพและความงาม ครบจบในหนึ่งวันค่ะ
เนี่ยค่ะพอมาถึงนะคะ ส่วนใหญ่ทิพย์ก็จะมานั่งชิลๆอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็มองวิวเพลินๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มักจะสั่งน้ำนะคะจากจูซบาร์ซึ่งตรงนี้เขาจะมีน้ำผลไม้คั้นสดเลยค่ะ เราก็เลือกได้ว่าเราเนี่ยจะเอาผลไม้อะไรบ้างนะคะ แต่ว่าจะมีสูตรหนึ่งที่ทิพย์ชอบมาก นั่นก็คือสูตร antioxidant ค่ะ ก็จะมีแอปเปิลเขียว บีทรูทเลมอน สับปะรด แล้วก็แครอทนะคะ คั้นสดรวมกันออกมาเป็นแก้วนี้นะคะ ดื่มแล้วเนี่ยก็คือดีต่อใจแล้วก็รู้สึกสวยด้วย อร่อยมาก แล้วมันจะฟินยิ่งขึ้น ทานคู่กับขนมปังค่ะ อันนี้เป็นขนมปังธัญพืชนะคะ ซึ่งเป็นขนมปัง homemade ของที่ Phillip Wain เอง บอกเลยนะว่ามันหนานุ่ม แล้วก็ดีต่อใจแล้วก็ดีต่อลำไส้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบสโคนเขาก็มีสโคนด้วยเหมือนกันค่ะ และสำหรับใครที่ไม่ได้ทานอะไรมานะคะ แล้วอยากจะทานอะไรที่มันหนักท้องมากกว่านี้นะคะ ที่นี่เขาก็มีเมนูอาหารซึ่งหมุนเวียนเปลี่ยนทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าทุกเมนูเนี่ยเป็นเมนูอาหารสุขภาพค่ะ อาจจะมีคุณผู้ชมคิดว่าโอ๊ยอาหารสุขภาพจะอร่อยเหรอ บอกเลยว่าที่นี่อร่อยแน่นอนค่ะ แล้วก็เมนูประจำวันนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นข้าวกล้องไก่ตุ๋นมะระ แล้วก็สลัดโรค่ะ นี่ เอาหน้าตาให้ดู น่าทานไหมล่ะ
หลังจากที่เราได้เพิ่มพลังจากการดื่มน้ำผักสกัดเย็น และอาหารสุขภาพอร่อยๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาเริ่มกิจกรรมแรกของวันนี้กันค่ะ
เติมพลังกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาออกกำลังกายกันค่ะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งอย่างที่ทิพย์เล่นอยู่บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือการเล่นพิลาทิสค่ะ เป็นการออกกำลังกายได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ และอย่างถ้าเกิดว่าใครนะคะ หลังพักฟื้นผ่าตัด แล้วคุณหมอบอกว่าสามารถที่จะออกกำลังกายเบาๆได้แล้วพิลาทิสก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจด้วย ข้างในมีหลายเครื่องมาก แต่ละเครื่องก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฮิวกายกับทิพย์เลยค่ะ นี่แล้วก็ครูพิลาทิสของทิพย์นะคะ ครูรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูรีค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อาจจะไม่รู้จักพิลาทิสมาก่อนเลยค่ะ อยากให้อธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆ
โอเคพิลาทิสจริงๆแล้วเราถือว่ามันคือการออกกำลังกายแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งเลยค่ะซึ่งจริงๆเราก็สามารถใช้พิลาทิสในการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายได้สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อสร้างความยืดหยุ่นให้กับร่างกายคนส่วนใหญ่พอบอกว่าจะมาเล่นพิลาทิสครั้งแรกจะบอกว่าไม่กล้าเล่นคิดว่าตัวเองตัวตึงเกินไปกลัวเล่นไม่ได้แต่จริงๆแล้วนั่นลิมองว่านั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขามาเล่นเพราะว่าพอมาเล่นแล้วอะค่ะมันจะทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนาะกลับมามีความสมดุลมากขึ้นบางคนไม่รู้เลยเวลาที่เรามาเล่นพิลาทิสครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแขนซ้ายแขนขวาหรือแม้กระทั่งขาซ้ายขาขวาหรือว่าสะโพกของเราเนี่ยมีความแข็งแรงไม่เท่ากันพอมาเล่นพิลาทิสแล้วเนี่ยเราถึงได้รู้ว่าโอเคร่างกายเรามีความไม่สมดุลกันอยู่
อืม เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนอกจากความแข็งแรงเนาะคนก็จะบอกว่าช่วยในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมได้ซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้มันกลายรีมองว่าตอนนี้มันเริ่มมีกระแสมามากขึ้นในการเล่นพิลาทิสเพื่อแก้ไข
อืม ค่ะ อ๋อ
ปัญหาคอบ่าไหล่ที่ปวด
ใช่ อย่างของทิปเนี่ยก็จะมีความไม่สมดุล ไหล่ขวาก็จะแอบตกนิดนึงนะคะ
อืม
ไหล่ซ้ายจะยกสูงกว่า
อืม
เจ้าเครื่องนี้ก็คือ Cadillac
คาริแลกใช่ค่ะ
สามารถจะช่วยปรับสรีระทิปที่ไหล่เอียงไม่เท่ากัน
ได
ได้ด้วย
้ ใช่
งั้นเดี๋ยวเรา
ใช่
ให้คุณผู้ชมดูค่ะว่าเราต้องทำท่าไหนยังไง
โอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับพิลาทิสมีอุปกรณ์ที่ใช้เล่นทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งตัวแรกที่ทิพจะเล่นมีชื่อเรียกว่า Cadillac ซึ่งจะมีการผสมผสานยิมนาสติกเข้ามาในท่าทาง เพราะต้องมีการปีนป่ายโหนบาร์ ซึ่งผู้เล่นก็ต้องใช้สมาธิ แล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อแต่ละส่วนให้ดีค่ะ
หายใจเข้า split ขาขวาเหยียดยาวตรงๆไปหายใจออก tap กลับมาเบาๆค่ะ1เยี่ยมมาก2อีกครั้งหนึ่ง
อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ Reformer นะคะ สามารถจะปรับท่าทางการเล่นพิลาทิสได้ทุกส่วนตั้งแต่แขนจรดเท้าเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีการสปริงที่ปรับแรงต้านได้หลายระดับ รวมถึงเครื่องนี้นะคะ ก็มีท่าที่เราสามารถที่จะใช้ในการบรรเทาออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยค่ะ
เห็นไหมคะรู้สึกว่ามันจะยืดกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ
ด้านหน้าเราออกเนาะ
เพราะปกติบางทีเราใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าเล่นมือถือเราก็คือก้มไปอย่างเดียว อันเนี้ยมันก็เหมือนการที่เราได้ยืดออกไป
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็เสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้านหลังในการออกแรงดึง strap มาด้านหลังเยี่ยมค่ะ โอเค
อุปกรณ์ตัวที่ 3 เรียกว่า Wunda Chair ค่ะ ความสนุกของการใช้อุปกรณ์นี้นะคะ ก็คือการได้ฝึก balance เราจะต้องฝึกการพยุง แล้วก็ทรงตัวผ่านการเล่นกับน้ำหนักของตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ
อีกรอบหนึ่งหายใจเข้าลึกๆหายใจออกม้วนท้องเกร็งก้น roll กระดูกสันหลังขึ้นมาค่อยๆเปลี่ยนมือให้ลีขึ้นมาเลยค่ะเก็บท้องเก็บก้นแน่นค่อยๆยกตัวขึ้นเยี่ยมมากแอนอกไว้ใช่ยกตัวขึ้นสูงอีกนิดนึงหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเก็บคางลงค่ะสูบท้องลงมาค่อยๆ roll back roll back วางลงมาเบาที่สุดเบาที่สุดทิ้งสะโพกมาด้านหลังแล้ว flat back ให้ลีสวยมาก
อุปกรณ์ที่ 4 นี้นะคะ เรียกว่า ladder barrel ซึ่ง barrel ที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นแท่นโค้งๆ ซึ่งจะช่วยดูแลกระดูกสันหลัง เราสามารถจะแอ่นตัวหน้าไปกับเบาะได้เลยนะคะ
ท่านี้ค่ะมันดีมากเลยนะคะเพราะมันช่วยสร้างความยืดหยุ่นให้กับกระดูกสันหลังเราเพราะว่าเราสังเกตดูถ้าเราแก่ตัวลงเรื่อยๆเราเห็นคนแก่ส่วนใหญ่เขาจะค่อยๆหลังค่อมลงหลังงุ้มลงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพิลาทิสค่ะจะช่วยทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยกลับมามีความยืดหยุ่นมากขึ้นซึ่งมันมี concept อยู่ว่าถ้าเรากระดูกสันหลังเรามีความยืดหยุ่นนะคะมันจะทำให้เราดูแข็งแรงแล้วก็มีความอ่อนเยาว์มากขึ้นบุคลิกภาพเราก็จะดีขึ้นด้วยใช่ค่ะ
และสำหรับอุปกรณ์ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวที่ทิปชอบเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าจะท้าทายมากทีเดียว ตัวนี้เรียกว่า Core Align ที่จะเน้นการสร้างความแข็งแรงให้กับแกนกลางลำตัว แล้วก็สร้าง balance หรือว่าความสมดุลให้กับร่างกายไปพร้อมๆกันค่ะ
เรายิ่งช้าปิดช้าๆเราจะยิ่งรู้สึกกล้ามเนื้อขาด้านในทำงานมากขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อสะโพกด้านนอกด้วยเหมือนกัน เนาะโอเค balance ตัวเองโดยการเปิดแขนออกเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้หายใจออกค่อยๆเหมือนรูดซิปขาแล้วตัวยืดตรงๆเหมือน lengthen ยืดกระดูกสันหลังแล้วขึ้นค่ะสวยค่ะขออีก2ครั้งให้ลีหน่อยสิหายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆสูบท้องเข้าไปเยอะๆ
อุ้ยขอบคุณคุณลีมากเลยนะคะนะทุกครั้งเลยเวลาที่เล่นพิลาทิสเนี่ยจะรู้สึกว่ามันได้ออกกำลังกายแบบกล้ามเนื้อมัดเล็กไปจนถึงแบบกล้ามเนื้อลึกๆด้วย
ขอบคุณค่ะ ใช่ ลึกๆด้านในใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจอยากเล่นพิลาทิส มีคำแนะนำยังไงไหมคะ
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะไม่ต้องคิดเลยว่าเรามีความตัวตึงไม่ยืดหยุ่นเราจะเล่นไม่ได้พิลาทิสเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะอายุตั้งแต่8ขวบไปจนถึงผู้ใหญ่อายุ60
อืม ค่ะ
65หรือจริงๆลูกค้าลี75ก็มีมาแล้วเพราะฉะนั้นเล่นได้ทุกวัยจริง
โอ้โห ค่ะ ยิ่งถ้าตัวตึงต้องมาค่ะมันเล่นเสร็จแล้วตัวจะได้หายตึง่
ๆใช ใช่ค่ะ
นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องของพิลาทิสนะคะก็มาหาครูลีที่ฟิลิปเวนได้ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
นะคะแต่วันนี้ทิพย์ยังไม่ฟินนะคะคืออันนี้ได้ออกกำลังกายแบบมัดเล็กไปละแต่เดี๋ยวทิพย์จะไปต่อ cardio ค่ะเดี๋ยวจะไป Body Combat อีกหนึ่งการออกกำลังกายที่บอกเลยว่าฮิวกายแน่นอน ใครที่ชอบออกกำลังกายแบบคลาสนะคะต้องเจอครูตูนเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะครูตูนค่ะที่ฟิลิปเวนค่ะมีคลาสออกกำลังกายอะไรบ้างคะ
พวกเรามีเยอะครับ
อืม
เรามีแบ่งออกเป็นทั้ง 2 ส่วนครับ ไม่ว่าจะเป็น Mind Body แล้วก็ High Intensity ครับ
อืม
Mind Body ก็เราคิดง่ายๆครับมันเป็นคลาสเบาๆ
อืม
เช่นโยคะ mat พิลาทิสครับ
อ่า
แต่โยคะเราก็จะแบ่งออกเป็นซีรีส์ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่เป็นง่ายไปจนถึงยากครับ
อืม อืมถึงขั้น advance เลยค่ะ
ส่วน ใช่ครับผม High Intensity เราก็จะเป็นเกี่ยวกับกระบวนการเผาผลาญนะครับให้กับสมาชิกของเราไม่ว่าจะเป็นคลาส Body Combat Body Pump ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จาก
อื ม
Les Mills ที่เรานำเข้ามาแล้วเราก็เสียค่าลิขสิทธิ์ในส่วนของ
โอ้ ค่ะ
High Intensity อีกก็จะมี Aerobic Step แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายครับ
โอ้คลาสเยอะมากแล้ววันหนึ่งมีทั้งหมดกี่คลาสคะ
ที่นี่แหละครับมีประมาณต่อวันเนี่ย10 ถึง 12 คลาสต่อวัน
โอ้โหเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงคะ
เริ่มตั้งแต่8โมงเช้าครับ
8 โมงเช้าไปจนถึง
ไปจนถึงประมาณ1ทุ่มครับ
เรียกว่าคือใครสะดวกช่วงเวลาไหนอะเลือกคลาสมาลงได้แบบสบายๆเลยอะ
ใช่ครับ ยินดีเลยครับผม
นี่ถือว่าเป็นที่ที่มีคลาสออกกำลังกายเยอะมากๆเลยนะคะแต่ทิปอะอยากจะเล่นตัวนี้มากเพราะมันพิเศษเฉพาะที่นี่จริงๆก็คือ
ครับ
Body Combat
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ขอ burn แคลอรี่1ชั่วโมงที่เราเล่นแบบเต็มๆเลยเผาผลาญพลังงานไปเท่าไหร่คะ
570 แคลครับ
570 แคลจัดเลยค่ะคุณตูน
อันนี้คือ maximum นะครับ แต่ว่าถ้าคุณทำเต็มที่คุณจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราคำนวณไว้
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าไหวไม่ไหวอ่ะจัดเลยค่ะคุณตูนค่ะ
570 ครับผมยินดีครับ
หลังจากที่ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าทิพย์ก็จะขอดูแลผิวพรรณและความงามให้กับตัวเองบ้างค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวกลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำทรีทเมนต์ค่ะคุณผู้ชม เราจะไปนอนสบายๆนะคะ เพื่อที่จะได้ดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย แต่เดี๋ยวเราถามเขาดีกว่าว่า ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้กับทรีทเมนต์ที่เราจะทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะคุณน้ำอุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทิพย์
ค่ะ นะคะทรีทเมนต์ที่นี่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของอะไรยังไงบ้างคะ
ของ Phillip Wain นะคะ เราจะมี Product 3 แบรนด์หลักๆ ที่เราเป็นเจ้าเดียวที่นำเข้ามาในประเทศไทย
อืม
ก็จะมีตัวแบรนด์ iFirm นะคะจากอเมริกา แล้วก็ตัว Swiss Program จากสวิตเซอร์แลนด์ รวมถึงตัว Infusense ตัวนี้จะทำทั้งในส่วนของ Product ผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวให้เราทั้งหมดเลย
ค่ะ ทิปขอตัวแบบเด็ดๆเลยที่แบบว่าพอใช้ปุ๊บแล้วแบบอื้อหือแบบ
เด็ดเด็ด ถ้าแนะนำตัวแรกตอนนี้แบรนด์
ค่ะ
Swiss Program มีตัวใหม่ที่เราแนะนำขึ้นเข้ามาเป็นตัว
อ๋อ
Collagen Premium ตัวนี้ค่ะจุดเด่นของแบรนด์เขาคือเขาจะมีเทคโนโลยี BCCR สามารถฉีดก่อนแต่งหน้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นได้
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นสเปรย์
ใช่เป็นเซรั่มในรูปแบบ mist
เป็นเซรั่มที่อยู่ในรูปแบบของมิสนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็คือจะเข้มข้นกว่า
เดี๋ยว
mist ปกติ
อุ้ยนี่นี่นี่ลองดู
สามารถลองได้เลย
อื
อื
ม
ใช่ สเปรย์จะค่อนข้างละเอียด แต่ว่าจะรู้สึกว่าเนื้อแน่นกว่าสเปรย์ปกติ
ค่ะ เออ
ใช่ อันนี้เติมระหว่างวันได้
อันนี้เก๋มากเลยอ่ะเออเติมระหว่างวันก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดจะดีที่สุดก็คือ
ใช่ คือก่อนลงสกินแคร์ใช่
ก่อนลงอืม
มีอีกตัวหนึ่งของ iFirm ตัวนี้จะเป็นตัว Regulating Complex ค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ทำ
ค่ะ
Thermage หรือ Ulthera หรือว่าทำเลเซอร์ที่มีความร้อนเยอะ
อ่าก็จะเป็นอย่างนี้เวลาใช้เขาก็ใช้
ๆใช่ใช้หนึ่งปั๊มแล้วก็อันนี้ได้เลย
อืม
ในส่วนของทรีทเมนต์เราใช้โปรเวลาใช้
อืม
product เราใช้แบบไซส์
ค่ะ
retail ตรงนี้ให้กับลูกค้าเลยไม่เป็นแกลลอน
โอ้โห ดังนั้นคืออะไรที่จะบำรุงผิวหน้าเรา
ใช่ ก็คือจากตรงนี้เป็นไซส์นี้เลยใช่ได้ค่ะ
ในห้องบำรุงเนี่ยนะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยนะคะเห็นว่ามีเฉพาะแค่ในประเทศไทยเขาทำให้พิเศษเท่านั้น
ใช่ค่ะ สำหรับ Phillip Wain Thailand เท่านั้นใช่
โอ้
อันนี้จะเป็นตัวแร่แพลตินัม
หอมด้วยอ่ะ
ใช่ตัวนี้ลูกค้าชอบมากๆเป็นกลุ่ม
แล้วก็แบบ เนื้อเนียนมาก
line product ที่พรีเมียมที่สุดของ Phillip Wain คือตัวนี้เลย
อ๋อนี่เลยเป็นแพลทินัมแล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ Phillip Wain เขาอยากจะได้ผลิตภัณฑ์เขาสามารถซื้อได้ไหมคะ
อ๋อ ปกติแล้วเราจะสงวนไว้ให้ member ด้วย แต่อันนี้เดี๋ยวพิเศษให้
โอ้ย
สำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการของคุณทิปปี้เลย้ค่ะ
โอ ยแฟนๆชลรัศมีกับ VIP ทิปปี้ฮิวใจนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากที่จะนะคะลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทำยังไงคะ
สามารถ add ไลน์นะคะ @PhillipWainTH นะคะ แล้วก็ทักไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็แจ้งว่ามาจากรายการคุณทิปปี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะจัดในส่วนของส่วนลดพิเศษ จุกๆให้
บอกเลยค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอรับส่วนลด 10% สำหรับซื้อสกินแคร์นะคะอันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณน้ำอุ่นมากนะคะงั้นเดี๋ยวทิพย์จะขออนุญาตค่ะไปรับการดูแลปรนนิบัติผิวให้ผ่อนคลายแล้วจะได้สวยๆแบบนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ก่อนที่เราจะเข้ารับบริการทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ ทิปก็มักจะมาปรับสมดุลของร่างกายด้วยการเข้าซาวน่าก่อนค่ะ ซาวน่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ของการพักผ่อนและฟื้นฟู ที่ได้รับการยอมรับมาหลายศตวรรษนะคะ ด้วยการทำให้ร่างกายนั้นขับเหงื่อ ภายใต้พื้นที่ที่มีอุณหภูมิระหว่าง 60-90 องศาเซลเซียสค่ะ ตอนนี้ร่างกายก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะได้รับการดูแล ซึ่งทิปก็จะขอเริ่มทรีทเมนต์ตัวแรกเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Phillip Wain ค่ะ นั่นก็คือ Supra Slim หลังจากทำแล้วนะคะ ทิปรู้สึกเหมือนกับว่าได้ไปออกกำลังกาย ต้องบอกว่าทรีทเมนต์นี้เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาการทำทรีทเมนต์ที่หน้าค่ะ ที่ทิปกำลังทำอยู่นี้นะคะ เป็นศาสตร์การทำทรีทเมนต์ใบหน้าจากฮ่องกงที่เรียกว่า Time Lock ค่ะ จะช่วยให้ผิวเรานั้นแลดูอ่อนเยาว์แล้วก็ยังช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทิปชอบมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำทรีทเมนต์หน้าแนะนำตัวนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันของทิปที่ฟิลิปเวนนะคะ เป็นวันที่ช่วยฮิวใจแล้วก็ฮิวกายให้กับทิปได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมชอบการฮิวใจแบบไหน เลือกแบบที่ใช่ มีความสุขได้ง่ายๆ มีความทุกข์ให้น้อยลงนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าทิปจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรูปแบบการฮิวใจอะไร ติดตามได้วันเสาร์ 10:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผิวหน้ารับส่วนลด 10% ไปเลยค่ะ เพียงแค่แคปหน้าจอรายการชลรัศมีกับ VIP แล้วส่งมาที่ LINE @philipwainth ส่วนลดพิเศษขนาดนี้หมดเขต 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนสำหรับแฟนๆชลรัศมีกับ VIP ทิปปี้ฮิวใจ วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางฮิวใจ ให้ได้ฟังกันเพลินๆ ในรูปแบบพอดแคสต์ทิปปี้ฮิวใจ ฟังกันได้ใน Spotify และ YouTube Rainbow Media ค่ะ
อมรินทร์ทีวี